เสียงมาเหา่าเอาใบนี้แหละมาใสา่ไม่ไแต่หอ่อจะหอ่หอห่อแล้วกะ็ยัดใส่กระทรงเลยสี่แห้ง3มเส้น สบายดีเบิร์ตสุขุสุคนทุกใจทุกมุมทีนะฮะทุกท่านวันนี้เฮากะย่างมาแต่ยามแห่่เนาะยามแห่แต่ว่าตอนนี้ก็มานั่งอยู่กลางไฮสีผ้านนองแยกกรอบไปเบิ้งเฮ็ดว่ามันจะโป่งหรือบอ่ตามกลางไฮเนาะถ้าว่าเฮ็ดโป่งกับแม่แต่เฮาจะไปซอกเก็บอันนั้นมักเพชรตามสวนนี่แหละเนาะแล้วกัพิเศษอยากขอบใจอีกสอง พี่คนนี้นที่ส่งเงินทางซูเปอร์แดงนะพี่อามีก็เคยส่งมาหลายครั้งแล้วนะจำนวนเงินที่เพิ่นส่งก็ตามนี้แหละ,ะเป็นเงินของ USA นะแล้วก็พี่อ On อนอานงนะหรือว่าคอยอ่านบันทึกก็ต้องขอโทษขออภัโทะออนอานงเพิ่นส่งมาเป็นเงินที่คอยบ่เคยได้รับตั้งแต่เริ่มเฮ็ด YouTube เนาะบ่ฮู้ว่าสกุลเงินของประเทศใดเนาะ จังได้กับเขาขอบใจเนาะหรือว่า thank you very much นะที่มีน้ำจิตน้ำใจช่วยเลือและเล็กน้อยเพื่อให้ไอยมีกำลังใจเฮ็ดคลิปเนาะต้องขาขอบใจหลายๆเนะข,ขอให้พี่ทั้งสองคนจงมีสุขภาพแข็งแรงเนาะความเจ็บบ่าให้ได้ความไขบ้บวให้มีนะปราถนาสิ่งใดกับเขอให้ได้สิ่งนั้นเนาะโอเคไม่ได้เฮหจะพ้า้องแยกยางเลาะตามกลางไฮ่อนนะ บรรยากาศยามเศร้าๆเต็มต่มเตมฆหมอกเลยฮะอันนี้กัแมนให้ของพวกเฮาอีกให้ที่เฮาทางอยู่ปลาเลิกเนาะให้อันนี้นี่เฮาย่า,างใส่เวลาการย่างนี่ได้ประมาณสุงโมงกว่าเนาะปกติเฮาเคยย่าง แต่อยูนนยนย่นี่นี่เฮาปลูกข้าวเจ้าเบิดเนาะให้อยู่นี่เนาะขาเนียวนี่แม่นเฮาปูกให้ที่ใกล้ๆบ้านเนาะให้ก็มี2บอนเฮาเฮ็ดปีนี้เพราะว่าบ่ได้กวงปานใดให้อยู่บ้านก็บ,บ่ได้กวงแล้วก็อยู่นี่ก็บ,บ่ได้กวง,กบบรกกวงประมาณ1เฮกตาร์นี่แหละเนาะให้อยู่นี่กับให้อยู่บ้านบริเวณนี้ก็1เฮกตาร์อยู่บ้านก็1เฮกตาร์เนาะ เอาลาะไปกลางให้นี่ก็ทรงเอาเปียกเบิดเนาะเพราะว่าน้ำมอกมันติดข้างใส่ใบเข้าเมื่อเวลาเขาเลาะไปเนี่เปียกเบิดแต่ว่าอยู่นี่เนี่ข้ามันบ่กค่อยงามปไปาดใดทุกคนสังเกตบิ่งบ่คือให้ใกล้บ้านให้งามเนาะอันนี้แมนให้เฮาทางตามผู้ตามผ้าเนี่เข้าบุกค่อยงามานไดบางบอนมันก็เลื้อง กับบางต้นกับายเฮาว่าสิตามหาเห็ดแต่ว่าน่าจะบุมีเห็ดเมื่อแต่เขาจะพ้าน้องแยกยางกลับไปน,นั้นส่วนส่วนที่เขาปลูกสลี่เขาเอาสลี่ในคลิปก้อนๆถ้าว่าภายได้บึงน่ะจะฮูด,ดีเขาจะมาเก็บมาเพชรแล้วก็เก็บหยอดมาอื พอได้เห็ดอาหารเที่ยงตอนเที่ยงเขาจะมากินข้าวอยู่เที่ยงให้ไก่ใกล้บ้านนี่แหละเพราะว่าพ่อกับแม่กับเซียญ้าให้อยู่ใกล้บ้านนี่แหละแต่ว่าเส้นทางอีกเขายัางบทันทาง เส้นทางจากให้อนี้หอดให้ไกลบ้านจะนอนนี่แหละเขาจะพาน้องแยกเมื่อทางเส้นทางเลยเพราะว่ามันหกลายคลิปก้อนหันเทือนึงเขามาทางในส่วนเดือนเจเดือนหแต่ว่ามาปัจจุบันนี่หกอีกเส้นทางต้องได้ทางไหม่นี่บริเวณที่เขาประทานเสียเงา ົກອີລີบริเวณนี้นี่เขางามอยู่คือให้ไก่บ้านนี่แหละเขาควมงามเขียวดีแต่ว่าหญ้าบ่ทันเสียเอ้าเสียงมาเฮา มาของสบานออกไปหากินนี่แหละ ขนาดเส้นทางพราะว่าบอนนี้นี่พีกายไปซื้นเขาเจ้าทางส่วนถ้าว่าบอนปาที่มีต้นไม้ไงเส้นทางของบุคคล6ปันใดแตหห่อันนี้่6้ายนะยะมันป่งขึ้นมาไหม บริเวณเนี้ยบุคอยหกเขากัธรรมดาเนาะทางเนี้ยบุคอยหนักกันใด้ตอนนี้พวกเขากับย่างมาหอด ส่วนแล้วส่วนสาลีแต่ว่าสาลีเขาก็เก็บเบิดแล้วเมื่อนี้เขาจะมาเก็บมะเพ็ดนี่แหละทางสายกำลังเก็บเลือกเก็บแต่มากทีมันสุกเนาะหรือว่ามาแก่ส่วนมากทียังอ่อนอยังดิบนี่งจงไว้มือต่อไปอีกเขามาเก็บ ตอนนี้ก็เวลาเก้าโมงแล้วเนาะเก้าโมงแต่ว่าแดดยังบ่ทันซองมาสันเพราะว่าเมฆหมอกนี่คดรนาเลยเกียงเลยเอาเก็บเอาสรีเพราะว่าเอาให้พี่น้องมาเก็บกินน้ำอันนี้แมนเขาปลูกขึ้นมันตน,นปลูกมันตนเอาปลูกมันตนปลูกมะเพ็ด แล้าสูบอีกแม่ปูกบริเวณนี้เนพอดีซําแก้แล้วสํานี้มาของมันเอามาหอดสวดอันนี้ยุงโคตรหลายเลยเห็นบ่ <c oughs> <c oughs> มันบินไก่โตน้องซาย รอะว่าคืนนี้กับฝนตกยูนี่รลายขนาดเอายัดใส่ทงเสื้อเลย ูเขาปลูกบริเวณนี้แล้วก็มีผักที่เขาเอาไปเห็ดแกงเนาะนี่นี่ผักชนิดนี้นี่ส้มขนาดเนาะถ้าว่าเขาเห็ดข้าวเปียกอยากได้ข้าวเปียกแบบว่าส้มๆเราก็เอาใบนี้แหละมาใส่เนาะส้มดีอันนี้แมนคองพ่อเนาะเพื่อปูสามสี่ต้น อยู่รุมอีกต้นหนึ่งค่อยกับบุหุเขาเอินว่าต้นอีนยังเป็นภาษาลาวหรือว่าภาษาไทยมททักเพชรทีแก่กับบุคอยลายปันไดเนาะ สายเก็บเก็บซําได้ซํานึงบ่เก็บหลายดอกกินบ่เบิดหยอนมือึซําเฮากินตอนเทียงนี่แหละผักหญ้าปลาแป้งเฮาเก็บจากสวนย่อนมืออึแต่ซําพอดีกินขาบนึงเนาะ หมากเพชรนี่ได้แล้วสองสามขาบาห่างกินอันนี้อีกคาบหนึ่งหรือว่าสองขาบไม่ไต้หอจะห่อหอแล้วกัยัดใส่กระทงเลยหมากแตงนี่แม่เก็บใบสามนวยเขาจะเอาเมื่อนวยหนึ่งจับยัดหมากแป้งฮะก่อนเสร็จเสร็จเสร็จเร็เออตัวนั้นมันเนาแล้วนี่เนาแล้วเน่นนนาแล้ว,ว,ลวเอาหน่วยเบื้องนั้นเออนวยนั้นแหละ แล้วจริงคอยยัดใส่ทงผักอันนี้เขาจะห่อไว้ใส่ใบตองเลยยูนี่โคตรลายพี่น้องเอ้ยคั่นบดเลยมันได้กัดนี่บนหน้าหูแล้วก็มือถ้าว่าเขาบอส่สุดาวนี่แห้งอันตรายมันได้กัดเขาจะยัดใส่กระทงเลย ได้แต่สามยางนี่แหละมาเก็บจากสวนเ่าเมื่อตัวนี้เ่ากับบได้เซียญ้าให้แล้วแม่แต่เมื่อเห็ดของกินกินข้าวเที่ยงตอนแรงจึงขอยลงไปเซียญา้ากับอันพอกับแม่ร้อย เ, where, เหลืออีกสองนวยต่างแตงเขาจะไบอยู่นี่ตัวนี้มันเน่าแล้วเนาะเขาจะย่างผ่านตามกลางให้ของข้าเจ้าเลยอันนี้กับคอนไหมไงไหมแป้งนี่แหละนี่ข้าเจ้าปั่มตั้งแต่ดนแล้วะปีก่อนๆจะข้าปั๊มหรือว่ามันลมเองเพราะว่ามันหมดอายุมันก็ลม บ่ว่าต้นไม้ใดก็ตามตอนนี้พวกเฮาก็ย่างมาฮอดใหของพวกเฮาแล้วให้ thì, ห cái, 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 ทีท่เฮาเฮ็ดใกล้ๆบ้านพอกับแม่ก็ย่างเสียหญ้าหนี่แหละะทุกคนเห็นบ่แต่ค่อยกับน้องแยกบ่ได้ลงไปเสียหญ้า ไม่แต่เราจะมาเฮ็ดอาหารการกินเลยเพราะว่าตอนนี้ก็1สิบโมงปลายแล้วสิบเก้าสิบเอ็ดโมงได้ซำนี่แหละเฮ็ดที่เราเก็บเมื่อกี้นี่เฮ็ดปวสองสามดอกเฮ็ดอีหยังเขาเอามาเนี่ขนนนเขาจะแกงเอากับยอนมอืออ ยงอนมาอือนี่นีแแ่แม่เก็บอยู่รังเทียงส่วนยงอนมาอือที่คอยกับน้องสายเก็บเนี่ยจะเมื่อบ้านกินอยู่บ้านสีนแห้งสามเส้นแม่เอามา จะใส่อันนั้นสีนแห่งก่อนแม่กำลังซีกหยอดมอึซีคนมันออกเนาะส่วนพ่อกกำลังไปแปลงน้ำเพราะว่าช่วงนี้นี่ฝนตกตลอดน้ำที่เขาเอาเขากลางให้นี่มัน ปิดตลอดออมันตันต้องดัดไปแปลงเห็ดชนี้นี่ถ้าว่าเราจะต้มกินเราต้องตัดอันนั้นตีนมันออกเพราะว่ามันแก่ล้ายอันนี้แหละผักถีส้มที่น้องอยายเก็บบางกี้เราจะใส่ใส่แกงเลย เพชรใาต้มบดดนดอกมักเพชรที่เขาเก็บเบืองขี้นี่แหละสดสดใหม่ๆเก็บมาจากส่วนน้องแยกเอาอันนั้นผักอีกตูกับผักบัวอีกผักอิกตูกับผักบัวนี่เขาจะใส่ส่วนอาหารการกินของเฮาไก่สีสุก ถา้าเฮาใส่ไว้ยานมันบ่หอมอาหารเทียงอยู่กลางไฮเทียงไฮเกิดแบบนี้แหละ ผักอีตัเขาเก็บอยู่ล่งเทียงไห้นี่แหละของกินเขากับผูดีสุกเรียบร้อยแต่เขาจะนั่งกินเขาเทียงเลยสุกเรียบร้อยของกินเขาแต่ว่ามันยังฮอนเนาะ วันนี้กัแม่ลืมเอามาถ้วยกินข้าวเมาเลยนี่เขาที่ต้นกับมันตนห่อใส่ถุงยทาง,ยางม,มามา,มาทุกคนมากินขาวเทียงน้ำกันกินข้าวเมาเลย องแยกนี่ใส่ลูกโดดนะฮะมาเฟษหน่วยนึ่งนี่อีกสองหน่วยต้องแยกปะทินเพชรเก่งขลาดต้องแยกเขาไม่แต่น,นักอยู่บ้านอย่ากูไปดู๋ยวกะไอ้เงี้ยข้ารู้บ้างนะรู้บ้าง เบิดเคียงเลยเข่าของกินถึงาาว่าโบแซกาตาลแต่ซ้ำกินเพื่อยอยู่รอดนี่แหละ หลังจากเขากินขา้าวเที่ยงแล้วก็นั่งพักผ่อนพ่อกับแม่ก็นั่งซูปกอกนี่แหละตามปกติแต่ตอนแรกเนี่ยเขาจะบวไราทายอีกเนะพราะว่าคลิปมันค่อนข้างยาวแนะ่คลิปนี้แก่สิจบลงยินีีเลยนะต้องขอบอกขอบใจทุกท่านที่เข้ามาเบิง่งมาสมแต่ตนุนจนจบถ้ามากคลิปนี้ก็จะลืมฝากกดไลค์ถ,าถ้าทึกใจจะลืมฝากกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ครอบครัวของพวกเราด้เฮ็ดคลิปต่อๆไปนะเอานะ่ะขอบอใจ ใจบ๊ายบายเจอกันในคลิปต่อไป